ลาวต้มลาวละพี่น้องค่ะ ล่าสุดนะคะ คนลาวหลงดีใจค่ะ คิดว่าหน่วยกู้ภัยทางไทยนะคะ พี่น้องจะไปซอยคนลาวนะคะ ที่กำลังเจอภัยพิบัติจากธรรมชาติพี่น้องค่ะน้ำท่วมค่ะ
แห้งๆมาติ๊กๆคันเขาว่าอัดเขื่อนแล้วแม่น
แต่สุดท้ายนะคะ
มันก็มันล้นหมดล่ะ
เพจกองทัพเรือ เขาว่ามาอย่างนี้นะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนเพจทางลาวเฮานะคะ เพิ่นก็กดแชร์ว่ากองทัพเรือ ประเทศไทยนะคะ สมทบทุนเดินทางเกียมเข้าพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนลาวหลวงน้ำท่านะคะ
มีเฮืออยู่ทางใดก็มาช่วยกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยติดอยู่ในบักหลายๆคน
พี่น้องค่ะ ขอชื่นชมจากไทย ขอบ ขอชื่นชมนะคะพี่น้องกองทัพเรือไทยแต่สุดท้ายนะคะ
อยู่ทางหิมน้ำท่าเบื้องนี้มันจะมีสองบ้าน ผู้ที่เข้าบ้านท้องใจเต่าแดผู้ที่เข้าบ้านทบไส้แด
ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ
ยังมีจำนวนหนึ่งยังบ่ได้ออกมาหมด
คนลาวต้มคนลาวเองนะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะก็คือเพื่อนไป
ผู้เฒ่าแดแล้วก็เด็กน้อย แล้วก็เป็นอัน
ช่วยที่ไทยนั่นเองก็คือ
พนักงานอันผู้ช่วยเวียกอยู่อันน่ะ
ที่เชียงรายแม่สายนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าทางเชียงรายนะคะน้ำก็ท่วมหลายคือกันนะคะ
บ้านปากผู้อิวก็ยังมีจำนวนหนึ่ง
โอ้โห กองทัพเรือช่วยเหลือประชาชนเฉพาะกิจนะคะ กักน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ กรมอู่ทหารเรือนะคะ ที่เชียงราย โอ้ย พี่น้องคะ รถถังบักใหญ่ๆเลยนะคะ ไปช่วยเหลือนะคะ โอ้ย ยินดีนำพี่น้องคนไทยนะคะ ช่วงพี่น้องคนลาวเฮานะทุกคน ตอนนี้คือถึงขั้นแบบว่าบ่มีอิหยังจะมากีดกันได้นะคะ พี่น้องคะ นอกจากลาวช่วยลาว แล้วยังจะ ยากแถมยังมาลาวต้มลาวเอก พี่น้องเอ้ย โอ้ย จุกหนักนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ คลิปเรื่องราวต่างๆนำกันก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่า พี พี เอฟ ซี ทางต่างประเทศนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิม โอ้โหพี่น้องคะรู้สึกว่าหน้าจะขาวขนาดนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> นี่ โอบแป้งนะคะพี่น้องคะ โอ้ยทุกคนคะเอาจริงๆนะคะ เราเจอสถานการณ์นี้คือมันบอกว่ากองทัพเรือสนับสนุนนะคะ ทุกคนเรือผลักดำน้ำช่วยเร่งระบายน้ำพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ พี่น้องค่ะ นั่นก็คือไปซอยที่เชียงรายนั่นเองนะทุกคนค่ะ โอ้โหนะคะเนาะ และที่นี่คนลาวเฮาก็ต้องทำใจเพราะว่าหลวงน้ำทากำลังเจอศึกหนักนะคะพี่น้องค่ะ สถานการณ์ตอนนี้วันนี้วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนี้นะทุกคนคือบอกเลยว่าหนักหน่วงมาก เพจไทยนะทุกคนข่าวสารต่างประเทศรายงานว่านะคะพี่น้องค่ะ ลาว เช็คอินหลวงน้ำทานะทุกคนกำลังได้รับผลกระทบหนัก จากสถานการณ์น้ำท่วมนะทุกคนในตอนนี้ และไม่ใช่ท่วมในสถานที่ธรรมดานะคะพี่น้องค่ะ ในสถานที่ชุมชนและสถานที่สำคัญนะคะ ด่านบอเต็นสนามบินหลวงน้ำทา ถูกท่วมเช่นกันฝนยังตกไม่หยุดขนาดที่ ฝนตกหนักแล้วยังไม่พอค่ะ น้ำป่าไหลหลากพี่น้องค่ะ น้ำป่าไหลหลากเพิ่มมาอีกหลายอย่างนะคะ จุดสำคัญที่คนลาวเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ คนลาวนำกันเองนี่ ตั๋วกันเองได้แนวใดพี่น้องคะเนาะ อ่ะ แพรวาจะอ่านต่อนะคะ และอยู่ในระหว่างนะทุกคน อ่า อยู่ในระหว่างที่หนักมากจากที่ฝนตกหนักเกิดน้ำป่าไหลหลากและ ในแม่น้ำ เอ่อท่วมนะทุกคนค่ะ อยู่ในระหว่างกู้ภัยจากทหารและอาสาสมัครนะคะ อาสาสมัครนะคะ พี่น้องหรือว่าหน่วยกู้ภัยกะมีการแบบว่าเสีย ชีวิตไปแล้วนะทุกคนเนาะจำนวน อ่า นะคะ อิทธิพลพายุนะคะ พี่น้องก็คือพายุเข้ามาอยู่แล้วเราจะรู้นะคะว่าพายุในช่วงนี้เนาะเข้ามาถล่มแล้วบวกกับการที่พายุเข้าเวียดนามทุกคนเวียดนามลาวพม่า ไทย คือหนักเลยนะแต่หนักที่สุดคือเวียดอ่าเวียดนามกับลาวคือจะใกล้ทางลาวมากนะทุกคนทางภาคเหนือเนาะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยค่ะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เสียงแหบเสียงแหบนะทุกคนก็พยายามที่จะอัดคลิปให้พี่น้องฟังนะคะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคนดูจะหายหมดนะพี่น้องต้องอดทนเนาะ อ่าเขาบอกว่านะคะนี่เลย โอ้โหคือหนักหน่วงมากนะคะสาหัสอยู่พอสมควรพี่น้องค่ะเพราะว่าอันนี้คือกระทบหนักนะคะเนี่ย หนักหน่วงพี่น้องคะลาวต้มลาวน่าจะเสียใจนะคะเนี่ย ในขณะที่นะทุกคนลาวเฮาประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะคะและหลายๆอย่างที่หลายๆคนมาแสดงความอันนี้นะคะพี่น้องแต่สิ่งสำคัญคือ เราจะเห็นคอมเมนต์นะคะ คนไทยเท่านั้นนะคะที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่น้องคนลาวในสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้นะคะพี่น้องเวียดนามที่อ่าประธานนะคะประเทศของเราไปเยี่ยมเยี่ยมเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นจะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราแนวใดเลยนะทุกคนเอาจริงๆบ่อยากจะเว้าพี่น้องค่ะแต่อดเว้าบ่ได้นะคะเนาะอืมอันนี้คือหนักหน่วงเลย และสิ่งสำคัญนะคะ ความเจ็บช้ำของคนลาวเนาะ ลาวเฮาต้มลาวแถมบ่มีความหวังงอยคออยู่ในคืออยู่ในหลังคาพี่น้องค่ะ ไลฟ์สดก็มีนะคะพี่น้องโทรอ่าถ่ายคลิปโพสต์ลงโซเชียลโอ้ยน่าสงสารแฮงอีหลีนะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องคนลาวนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะพี่น้องค่ะภัยธรรมชาตินะคะทุกคนเกิดจากมนุษย์เฮาเองนี่แหละเป็นคนสร้างเป็นคนเฮ็ดนะคะก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทุกคนนะคะอยู่ทางอ่าฝั่งลาวเนาะและก็ พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยทุกคนค่ะเหตุการณ์ก็อาจจะเจอกันอยู่นะคะก็จะมีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เข้าไปซอยอย่างทั่วทันและก็ทั่วถึงนะคะลาวเฮาบ่ต้องเว้าอิหยังหลายพี่น้องค่ะอย่างที่ฮู้กันอยู่นะคะว่า ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถนะคะพี่น้องท่องไว้ขึ้นใจเลยพี่น้องคนลาวเฮานะคะทุกคนค่ะ เพราะว่านอกนั้นมันจะยากถามว่าเพิ่นก็มีการช่วยเหลือบ่เพิ่นมีพี่น้องค่ะแต่ว่ากว่าเพิ่นจะ กว่าเพิ่นจะ ไปฮอดจอดถึงนะคะเออน้ำไหลไฟสว่างตามที่ หนุ่มใหญ่ของลาวเฮานะทุกคนเพิ่นออกมาคุยโม้ออกมาอวดอ้างสารพัดสารเพนะคะน้ำไหลไฟสว่างพี่น้องการไปมาสะดวกสำบายไปฮอดจอดถึงได้คักขนาดพี่น้องเอ้ยคักแฮงนะคะไปภายในบ่พอนาทีสิบนาทีก็ฮอด โอ้ยณตอนนี้อยากจะถาม ผู้ใหญ่สองท่านที่ออกมาโฆษณานะคะพี่น้องบ่เห็นจะ เห็นวีแววอีหยังเลยนะคะมีแต่ทั้งเพจทั้งลาวนะเพื่อนได้มีการแชร์แต่แพรวาก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะพี่น้องค่ะเป็นอย่างเพจที่อยู่ทั้งลาวเพจดังๆนะคะเพื่อนคือบ่อ่ะ มีการแบบว่า เผยแพร่หรือว่ารับบริจาคหรือว่าให้การช่วยเหลืออย่างอื่นนอกจากมีแต่การแจ้งเตือน แพรวาน่ะสงสัยมากๆและก็ข้องใจมากๆพี่น้อง เวลาที่อยู่ทางลาวเฮานี่เจอภัยพิบัติอิหยังนะ สิแจ้งเตือนกันอย่างเดียว แต่บ่มีการคำว่าอย่างอื่นเนาะ มีแต่การแจ้งเตือนพี่น้อง คนที่เจอเหตุการณ์ที่มันบ่โอเคอะ พอเราอ่านคำว่าแจ้งเตือนมันก็คือได้อ่านซื่อๆ ถ้าเราได้คำว่าเออผู้ใดที่ประสงค์อยากจะช่วยเหลือโน่นนี่นั่นน่ะ คือมันเป็นกำลังใจที่เราคิดว่าเรามีโอกาสนะเราจะเห็นได้ชัดเลยพี่น้องค่ะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่รู้สึกและหดหู่ใจบั่นทอนจิตใจนะคะ ตอนแรกนะทุกคนคนลาวนี่ดีใจแฮงแฮงก็ดีใจเก้อ ที่ตอนแรกคิดว่ากู้ภัยทางฝั่งไทยน่ะ เพิ่นจะไปช่วยลาวนะทุกคนค่ะแต่พออ่ะ ได้ฟังนะคะ ข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ที่พี่ๆอ่า เอฟ ซี เพิ่นได้รู้ข่าวสารนะคะ เพิ่นก็บอกว่าน้องแพรวานะคะ พี่น้องคะดูดีๆนะอ่าอ่านข่าวสารข้อมูลให้มันชัดเจนนะคะ พี่น้องคะนะคะ เพิ่นบอกว่าน้องแพรวาเช็คข่าวใหม่กองทัพเรือไทยป้ายข้างรถ เขาก็บอกอยู่นะว่าไปช่วยคนเชียงรายและแม่สายครับ น้ำท่วมที่ลาวหนักอยู่ขนาดนี้ระวังลาวต้มลาวเด้อ ทางการไทยยังไม่มีใครรู้เรื่องเลย เห็นบ่พี่น้องคะเจ็บจุกแฮงขนาดนะคะ ความหวังอันแสงลีบลีพี่น้องคะสุดท้ายก็ต้องมาฟังลงนะคะ ณ ตอนนี้เนาะเฮ็ดแล้วสะเทือนใจจริงๆนะคะ พี่น้องคะจั่งใดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ เอาใจซอยพี่น้องทั้งฝั่งลาวเด้อค่ะเด้อขอเอาใจซอยหลายๆนะคะ มีสองทางอันใดที่เราพอจะซอยเหลือกันได้ก็จะพอจะซอยเหลือ แต่บางคนบอกว่าโจมตีแต่ทางลาวไม่ใช่นะทุกคนค่ะ คือเราอยากเอามานำเสนอเพื่ออยากให้รู้เห็นในความเป็นจริงว่าตอนนี้มันเกิดอิหยังขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีผู้ใหญ่หรือว่าบุคคลสำคัญ เพิ่นจะได้ตื่นโตนะคะ พี่น้องให้มันไวกว่านี้นะ โอเคนอกจากคลิปนี้พี่นิวก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจากรับชมรับฟังแล้ว มีความคิดเห็นกันไหนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อขอขอบคุณหลายๆค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ